หลายคนมีความคิดอยากจะมีสินค้าของตัวเองไปจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชื่อดัง แต่สิ่งสำคัญคือการสร้างเอกลักษณ์และแบรนด์สินค้าของคุณให้ชัดเจน เภสัชกรหญิงโสภาพิมพ์สิริพานิชหรือคุณโซอี้เจ้าของหนังสือแอบทำ1ชั่วโมงต่อวันฝันเปลี่ยน สู่สำเร็จเคล็ดสร้างล้าน เธอทำอย่างไรในการสร้างแบรนด์ผ้าพันคอโซอี้สคราฟให้แตกต่างจากผ้าพันคอแบรนด์อื่น
โซอี้นะคะจุดเด่นก็คือว่าเราใช้ผ้าที่มีคุณภาพซี่ใช้ผ้า silk satin เกรดพรีเมียมที่ไม่มีแบรนด์ไหนในท้องตลาดใช้ เนื่องจากว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำยากมากๆ ในการเอามาพิมพ์ลวดลายใส่นะคะผ้าของเราก็จะเนื้อนุ่มแล้วก็เงาสวยงามค่ะ รวมถึงดีไซน์ที่แตกต่างของโซอี้เนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ที่ลงรายละเอียดนะคะ เราเล่นสีสันสดใส เพราะว่าสโลแกนเราเรียกว่า colorfully yours เป็นสีสันในตัวคุณ แล้วก็ลง detail ค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้าเห็นหรือใครเห็นก็จะอ้อนี่โซอี้สคาฟใช่เลยโซอี้สคาฟนะคะก็ออกคอลเลกชันใหม่ทุกเดือนนะคะจะออกมาเดือนละคอลเลกชันเนื่องจากว่าแฟนคลับเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเขาตามซื้อเก็บทุกคอลเลกชันเลยนะคะ แล้วก็ด้วยนวัตกรรมเนี่ยเรามีการพัฒนาตลอดอยู่แล้ว อย่างปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆ ออกมา 3-4 นวัตกรรมนะคะ เป็นตัวใหม่ๆที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่เบื่อ รู้สึกว่าแบรนด์เรามีการพัฒนาไปเรื่อยๆ
เมื่อสินค้ามีคุณภาพ มีแบรนด์ที่ดีแล้ว เมื่อจะนำสินค้าเข้าไปจำหน่ายในห้างสรรพสินค้า ยากอย่างที่คิดหรือไม่ และมีปัจจัยใดที่ต้องคำนึงบ้าง
คนอื่นชอบมองว่าการที่เข้าห้างเนี่ยเป็นเรื่องยาก ซึ่งตรงนี้โซอี้ก็ได้เขียนไว้ในหนังสือโซอี้นะคะที่ว่าแอบทำ1ชั่วโมงต่อวันฝันเปลี่ยนเนี่ยบอกแล้วว่ามันอยู่ในบทที่ชื่อว่าเข้าห้างยากจริงหรือนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องรู้เนี่ยเราต้องรู้ว่าห้างเนี่ยเขาสนใจอะไรนะคะ ถ้าเกิดเรามี product ดีๆแล้ว1ตัวเนี่ยแล้วเราไปเสนอห้างเนี่ยจริงๆแล้วห้างเนี่ยเขามองยอดขายเรานะคะว่ายอดขายต่อพื้นที่เราจะใช้พื้นที่เนี่ยในการวางสินค้าเท่าไหร่นะคะแล้วก็ generate รายได้ให้กับเขาเท่าไหร่ คุ้มไหมต่อ1พื้นที่นะคะโครงสร้างราคาที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย มันเพียงพอต่อการที่จะต้องหัก GP ให้เขาหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเราต้องวางโครงสร้างราคาไว้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะว่าสินค้าออกมา1ตัวไม่ใช่แค่ขายออนไลน์นะเอาไปวางห้างหรือว่าเรามีระบบตัวแทนขายเนี่ยเราต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เรียบร้อยค่ะจริงๆห้างถือว่าเขาก็มีการโอนอ่อนผ่อนผันค่อนข้างเยอะนะคะไม่ยากมากอย่างที่คิด ถ้าเกิดสินค้าเราดีจริงของเรามีจุดขายจริงๆเนี่ยยังไงเนี่ยมันไปได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว ไม่วันนี้วันหน้าจะมีคนก๊อปปี้ไม่ก๊อปปี้เนี่ยมันก็ต้องมีอยู่ดีนะคะ เราก็ได้แต่ว่าคิดนวัตกรรมใหม่ๆออกมา เช่นเดียวกันค่ะผ้าพันคอโซอี้สคาฟเนี่ยค่ะทำออกมาก็มีแบรนด์หลายๆแบรนด์ทำผ้าพันคอออกมาเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องหาจุดเด่นของแบรนด์เราใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องหานวัตกรรมมาเสริมพัฒนาไปเรื่อยๆ
ดังนั้นถ้าสินค้าดีจริง มีกลุ่มลูกค้าสามารถสร้างยอดขายให้กับห้าง โดยเฉพาะยอดขายต่อตารางเมตรให้มากที่สุด ช่วยสร้างภาพลักษณ์ของห้าง และมีกำลังการผลิต สายป่านทางการเงินระดับหนึ่ง ลองติดต่อฝ่ายจัดซื้อของห้างสรรพสินค้า เพื่อมีโอกาสนำเสนอ ไม่แน่ว่าสินค้าของคุณอาจจะไปขายห้างในฝันได้ครับ ภัคพงษ์ดมกระยารักษ์ Voice TV รายงาน